เรียกคิวลำดับถัดไปนะคะ หมายเลขสามสองหนึ่งถึงสามสี่ศูนย์ค่ะ
ขอเชิญนะครับพี่น้องที่เดินทางมาตรวจคัดกรองโรคไข้โคโรนา โควิด สิบเก้า ที่องค์การบริหารส่วน ท่านที่มีข้อแนะนำอย่างไรนะครับช่วยกันนะครับหรือว่าเป็นการทำงานที่นะครับ ทำงานเชิงรุกนะครับหรือว่าครั้งนี้นะครับเป็นครั้งสำคัญนะครับที่โรคไข้โคโรนา
ลืมนะไอ้ชุด rapid test เนี่ยนะจากคุณหมอสันติเนี่ยเอามาหนึ่งหมื่นชุดก่อนเพื่อมาตรวจให้พี่น้องประชาชนเพราะเป็นของสหรัฐอเมริกาถ้าเราสั่งวันนี้เนี่ยกว่าจะได้ของก็อีกเดือนหนึ่งมันไม่สามารถจะทันกับเหตุการณ์การแพร่ระบาดได้
เรียกคิวหมายเลขที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดถึงสามร้อยหกสิบค่ะ ลำดับ
คือเราต้องเข้าใจเนี่ยว่าไอ้ rapid test เนี่ยของอบจเนี่ย ที่เราขออนุมัติซื้อไว้แต่ตั้งแต่ตอนสงครามโควิด ที่ตลาดสุชาติตลาดพรพัฒน์ตอนนั้นซึ่งให้ผมเนี่ย เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับเราก็ได้ประชุมร่วมกันทุกฝ่าย นะแล้วทางโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ก็ ทำเรื่องร้องขอขึ้นมานะครับแต่ขณะเดียวกันผมยังมองว่า <coughs> ถ้าเราใช้สวอปอย่างเดียวอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์ใครแต่ความรู้สึกของผม หนึ่งเราไปสวอป นะครับสวอปวันนี้รู้ผลพรุ่งนี้ นะครับพอรู้ผลไปตามเขากลับมาว่าเฮ้ยที่คุณเป็นบวกตามกลับมาก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องไปตามไทม์ไลน์เขาอีก นะไทม์ไลน์ว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณไปไหนมาบ้างแต่พอไปตามไทม์ไลน์กลับมาตามมาไม่ได้ นะแต่ตามมาได้พอไทม์ไลน์คุณไปไหนคุณไปร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องตามไป swab ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอีก ถูกไหมต้อง swab กันไปเรื่อยๆอย่างนี้อ่ะ อันนี้ผมถึงบอกว่า ผมไม่ใช่ว่าทำโดยพลการนะครับผมหารือท่านพลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภคนะครับซึ่งเป็นอดีต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพล แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันท่านเป็น รองราชเลขาธิการจุฬาภรณ์ นะครับสถาบันจุฬาภรณ์ ท่านก็บอกว่าต้องใช้ควบคู่กันไป นะครับควบคู่กันไปโดยเอาไอ้ rapid test เนี่ยที่รู้ผลเร็วที่สุด นะครับภายใน สองถึงสาม นาทีก็รู้ผลแล้วว่าบวกหรือลบก่อนตรวจภูมิ ถูกไหมฮะแต่ถ้า บวกเราก็สามารถบอกให้วันนี้คุณบวกแล้วนะ นะผมก็ส่งคุณไป swab ต่อ ถูกไหมแล้วระหว่างที่รอผล swab ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะรู้ผลในวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราก็ส่งชุดฉีดพ่นเข้าไปพ่นที่บ้านเขา พ่นรอบๆบ้านเขาแล้วขอร้องเขาว่าวันนี้คุณอย่าไปไหนนะคุณอยู่บ้านคุณก่อนนะแต่พรุ่งนี้พอผลออกมาคุณเป็นลบผมสวอปคุณก็ปลอดภัยแล้วก็จะปลอดภัยทั้งหมู่บ้านทั้งรอบบ้านเขาไม่ต้องมาระแวงคุณถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณเป็นลบผลสวอปเป็นลบมันก็จบ นะพี่น้องประชาชนก็สบายใจเนี่ยมันก็สบายใจโอ้โหนี่หมู่บ้านแล้วนี่ทั้งฉีดพ่นนอกอาคารในอาคารเรียบร้อยแล้วแล้วผลตรวจก็ไม่มี นะแต่ขณะนี้เนี่ย เราจะทำยังไงในเมื่อตอนนี้ปุ๊บตอนนี้ไม่ใช่ภาวะที่จะมาประกาศแบบเดิมแล้ว นะครับเราตั้งประมาณซื้อได้ไหมไม่ได้ นะแต่ว่าที่มีมาแล้วเนี่ยสิ้นเดือนนี้ก็คงจะจบแล้วของปทุมผมก็กำลังมองว่า แต่สิ่งที่ผมจะทำคือมันต้องทำต่อไป นะครับถ้าเราปล่อยสวอปอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ทัน นะเราอบจจะถอยมาอยู่ในจุดที่ ฉีดพ่นให้พี่น้องประชาชนอย่างเดียว นะฮะโดยที่ไหนมีจุดเสี่ยงเราสามารถเข้าไปฉีดพ่นได้เลยทั้งในนอกอาคารเราฉีดพ่นป้องกันให้อย่างเดียว แต่อบจจะขาดการตรวจเชิงรุกโดยใช้ rapid test นะเพราะชุดหนึ่งเนี่ยมันสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะอันนี้อย่างนี้ที่เราเคยยืมมาเพราะนั้นกำลังผมกำลังมองว่า ผมจะหา rapid test เองโดยที่ไม่ใช้งบประมาณ นะโดยไม่ใช้งบประมาณ นะเดี๋ยวกำลังจะหา rapid test เลยสั่งมาซื้อมาต่างหาก เพื่อคนปทุม นะครับโดยจะหาพรรคพวกเพื่อนฝูงผมบริจาคมานะครับจะซื้อมาเพื่อคนปทุมจริงๆนะฮะแล้วก็จะพยายามจะตั้งต่อไป เพื่อให้มันควบคู่กันไปไม่งั้นตอนนี้มันแย่แล้ววันนี้ปทุมเยอะมากถ้าไม่ใช้แบบนี้ นะครับส่วนส่วนทั้งทั้งแพทย์ทั้งจะคิดไงเรื่องเขา นะฮะ เข้าใจนะ อืม